อำเภอโนนคูณอยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดศรีสะเกษตั้งอยู่ที่บ้านร่มเย็นหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลโนนค้ออำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ มีเขตการปกครองทั้งสิ้นห้าตำบลแปดสิบหมู่บ้าน มีขนาดพื้นที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเจ็ดตารางกิโลเมตรประชาชนนับถือศาสนาพุทธจำนวนเจ็ดสิบเก้าหมู่บ้านนับถือศาสนาคริสต์จำนวนหนึ่งหมู่บ้าน อำเภอมีงานประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญคือประเพณีบุญคูณลานงานกุ้มข้าวใหญ่ เป็นประเพณีที่ชาวอำเภอโนนคูณให้ความสำคัญและจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อรักษาไว้ซึ่งประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ อำเภอโนนคูณมีโรงพยาบาลระดับทุติยภูมิขนาดสามสิบเตียงจำนวนหนึ่งแห่งมีบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลวิชาชีพนักวิชาการสาธารณสุขสหวิชาชีพต่างๆดูแลสุขภาวะสุขภาพของประชาชนครอบคลุมตามสัดส่วนประชากร มีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนคูณเป็นส่วนราชการส่วนภูมิภาคของกระทรวงสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานภายใต้นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขขึ้นตรงต่อนายอำเภอโนนคูณและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจำนวนแปดแห่งเป็นหน่วยงานภายใต้การบริหารราชการโดยนายธีรศักดิ์แย้มศรีสาธารณสุขอำเภอโนนคูณ ด้วยอัตลักษณ์อันโดดเด่นของนายธีรศักดิ์แย้มศรีสาธารณสุขอำเภอโนนคูณที่เป็นผู้มีความรับผิดชอบมีน้ำใจทุ่มเทในการทำงานและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลได้พัฒนาบุคลากรในหน่วยงานในหลากหลายรูปแบบพัฒนาหน่วยงานในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอให้มีความสวยงามโดดเด่นสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงาน สร้างความผาสุกให้กับบุคลากรอสมและประชาชนซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนสุขภาวะดีภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมระบบบริการได้มาตรฐานบริหารจัดการดีเจ้าหน้าที่มีความสุข
กว่า สี่สิบสี่ ปีที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนคูณ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัด ได้ดูแลพี่น้องประชาชนให้มีสุขภาพที่ดี โดยใช้หลักการบริหารงานองค์กรโดยใช้ พี เอ็ม คิว เอ และสร้างองค์กรสร้างสุขที่มีคุณภาพ
ภายใต้ระบบสุขภาพอำเภอโนนคูณมีการขับเคลื่อนโดยพลังการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนกลุ่มต่างๆรวมทั้งชุมชนเองควบคู่กับการส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพการจัดการสุขภาพด้วยชุมชนเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการที่ได้มาตรฐานผ่านระบบการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคตามกลุ่มวัย ส่งผลให้เกิดความสำเร็จหลายๆด้านนับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา ภายใต้แนวทางตามศาสตร์พระราชา นอกจากจะทำให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนคูณเข้าใจวิถีชีวิตตามบริบทชุมชน ร่วมพัฒนาและสร้างความยั่งยืนอย่างมีส่วนร่วมแล้ว การจัดการสุขภาพตามบริบทชุมชน จนเกิดตำบล หนึ่ง ตำบลจัดการโรคไข้เลือดออก สอง ตำบลจัดการสุขภาพจิตในชุมชน สาม ตำบลจัดการผู้สูงอายุ สี่ ตำบลจัดการโรคโควิด สิบเก้า ห้า ตำบลจัดการขยะในครัวเรือน หก ตำบลสายใหญ่รักครอบครัว เจ็ด ธรรมนูญตำบล และ แปด องค์กรคุ้มครองผู้บริโภคระดับตำบล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนคูณในวันนี้ มีการสร้างคุณค่าแก่บุคลากรและประชาชน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน แบ่งปันทรัพยากร สร้างสรรค์แรงบันดาลใจ โดยการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พชอ รพสตติดดาว ขับเคลื่อนนโยบายสามหมอ เชื่อมโยงกับ Service Plan ก่อเกิดนวัตกรรมที่ส่งผลต่อภาวะสุขภาพอันดีแก่ประชาชนมากมาย จากการพัฒนาระบบสุขภาพอำเภอโนนคูณ เพื่อให้ประชาชนสามารถดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัวได้ตลอด จนมีกลุ่มชมรมต่างช่วยดูแลกัน เหมือนครอบครัวใหญ่ มีอสมเป็นนักรบสุขภาพในชุมชน เป็นผู้ดูแลต่อยอด ประกอบกับนโยบายด้านการบริหารจัดการของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนคูณ ที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกขั้นตอนการทำงาน เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพ บูรณาการทุกภาคี บุคลากรมีความมุ่งมั่นในการดูแลสุขภาพประชาชน ร่วมทุกงานประสานทุกส่วน มีความเข้มแข็งของการควบคุมโรคติดต่อ โรคไม่ติดต่อ การดูแลทุกกลุ่มวัย ก่อเกิดกระบวนการที่สร้างคุณค่า ส่งผลให้ประชาชนได้รับการดูแลและพึ่งตนเองได้
เรามุ่งมั่นดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนอำเภอโนนคูณ ให้ประชาชนสุขภาพดี เจ้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน โดยผ่านกลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอโนนคูณ และเครือข่ายสุขภาพที่เข้มแข็ง เพราะคนโนนคูณไม่ทอดทิ้งกันครับ
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนคูณ จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการสุขภาพประชาชน ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ด้วยค่านิยมองค์กร โนนคูณ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ มีความสุขแบบพอเพียง มีความรู้และเป็นหนึ่งเดียว สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศในด้านการบริการประชาชน โดยมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งยึดปรัชญาการทำงานร่วมกันขององค์กร เอ็ม โอ พี เอช ตรงต่อเวลา ถูกต้อง ถูกใจ ทำงานเป็นทีม